สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับ อ่า ท่อหน้าสิบนะครับ ท่อหน้าสิบตูดสูตรรูปกลวยนะครับ ยาวสามวานะครับ ใช้โดยเครื่อง R อาร์ ที นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็น R ตูดสูตรนะครับเป็นใบพัดธรรมดานะครับเป็นใบพัดเล็กนะครับสามารถใช้กับเครื่อง เครื่องธรรมดาได้นะครับพวกคูโบต้าครับ วินเครื่อง สี่ครึ่ง ตัวท่อเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นตูดสูตรนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ นี่รอบเครื่องนะครับ น้ำก็ออกมาจ่อปากท่อแล้วนะครับ นี่นะครับ ท่อหน้าสิบยาวสามวานะครับโดยเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะลองเร่งดู ลองเร่งแค่เต็มท่อกันได้ นี่นะครับ เร่งเรื่อยๆนะครับแค่เต็มท่อก่อนนะครับ เครื่องตอกๆนะครับ น้ำก็ออกประมาณเต็มท่อนะครับ เดี๋ยวลองเร่งครึ่งหนึ่งอ่ะ นี่นะครับ แต่ลองเร่งสุดนะครับว่าปริมาณน้ำจะเท่าไหร่นะครับลองเร่งสุดเลย นี่ครับ ลองกลางมือดิ ลองคนกลางมือนะครับ นี่ครับ เครื่องไม่หนักนะครับ โอเค ท่อหน้าสิบนะครับยาวสามวาโดยเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ลองเร่งแบบใช้งานปกตินะ นี่ครับ เร่งพื้นๆครับใช้งานปกติ แรงก็อยู่ประมาณนี้ นะครับไม่หนักเครื่องนะครับ โอเคครับฝากรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับฝากติดตามพวกเราด้วยครับท่อสูบน้ำช่างชัยบางเลนนะครับใน Facebook และ YouTube นะครับลองเร่งสุดอีกทีนะ นี่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเรามีวิดีโอ อะไรแล้วเราก็จะมาลงทดสอบให้ดูกันอีกนะครับ โอเคครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ